สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากันนะคะ
พิซซ่า
แม่ลีกับอาโรล่าจะมาทำพิซซ่าเป็นครั้งแรก
เชียอยากเล่นพิซซ่ากัน
อ่าฮะ วันนี้พี่หนึ่งได้สอนเราทำแป้งพิซซ่า
พิซซ่ากัน
ใช่ เราจะทำพิซซ่ากันใช่ไหมลูก
ใช่นั้นต้องใส่
ต้องใส่อะไรดี
บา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 
หาอะไรคะ
ต้องใส่อันนี้
อ๋อ โอเค
มันต้องอันนี้ต้องใส่พิซซ่าและซอสด้วย
เดี๋ยว
มันวันนี้มันสวยมาก
มันสวยมากเลยลูกนวด่แป้งเร็ว
ใช
นวดแป้ง
มัน
ต้องทำยังไงบ้างนะ นวดอ๋อคลึงแบบนี้เลย
ตั้งนี้ ใช่
โอเค
แม่ลีทำด้วยไหม
แม่ลีทำด้วย
แม่ลีทำอันนี้ก่อน
หรอ แม่ลีก็ทำไม่เป็นนะ หัดทำ
แม่ลีไม่มีอันนี้ไหม
ไม่มีอะสิลูก
แม่ลีใช้มือไหม
ใช้มือ
อะไรใช้อันนี้อะไรใช้อันนี้
จ้า เดี๋ยวออกมาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จไหม
แม่
จ้ะ
ดู
ดูเหรอ
เอาออกกัน
เอาออกได้ไหมอ่ะ
ใช่
มันติดเหรอลูก โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ดา
Every time every time โอ้โห
แม่ดู เล่นกัน
เล่นกันนิดหน่อย ลดกันนิดหน่อย
เอาละใส่ยาดมก่อน
ใส่นั่นก่อนเหรอลูก
ใช่แม่
จ้ะ
ใส่อันก่อน
เหรอ โอ้โห ครึ่งใหญ่เลย วันนี้เราจะได้กินพิซซ่าอร่อยอร่อย
ป้าป้ารอดด้วยไหม
ฝีมืออาโรล่า
กระเชียด้วย
กับเชด้าด้วย เชด้าก็เล่นแป้งอยู่ตรงโน้นเนาะ
อย่า เชียเล่นแป้งอยู่นี่
อ่าฮะ
แม่เล่นแป้งตรงนี้
อ่าฮะ แม่ลีเล่นแป้งตรงนี้ใช่ไหมคะ
อะไรเล่นแป้งตรงนี้
อ่าฮะ อาล่าจะทำอะไรนะ
จะทำพิซซ่า
ว้าว เดี๋ยวมาชิมกันเนาะ
ป้าป้าอยากชิมด้วยไหม
ใช่ ทุกคนอยากชิมนะลูก
ป้าอยากชิมด้วยไหม
อยากชิมสิคะ
พี่ ชิมด้วยไหม
หรอ พี่อิมก็ชิมด้วย
แอมพี่โอชิมด้วยไหม
เราทำบนโต๊ะนะ เพราะว่าพื้นที่เรา
แม่ แม่ พี่โอ
ครัวเราไม่ได้กว้างจ้า
แม่พี่โอ
แต่ว่าโต๊ะแม่รีทำความสะอาดแล้วนะ
แม่ พี่โอ กินด้วยไหม
กินแล้วลูกกินให้พี่โยมากินด้วยใครนะพี่อะไรนะ
ให้ชาลิต้ากินด้วยอาโรล่ากินด้วยอย่าแม่ลีกินด้วยอย่าพี่แม่ลีกินด้วยอย่า
อ๋อให้พี่ อ่าฮะ
ชิก้ากินเปียนิดหน่อย
กินนิดหน่อยให้เชด้ากินนิดหน่อยเหรอลูกโอเคค่ะมาม่าขอยืมไม้นวดหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ ใช่ โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ เอาล่านวดมือก่อนนะเอาล่านวดมือให้มันเป็นนะโอเคไหม
ชอบแบ่งกันไหม
ชอบแบ่งกันลูกชอบแบ่งกัน <laughs> เฮ้ยล่ะ
ไม่ต้อง ทำอะไร
ทำครั้งทำครั้งแรกมันก็จะเก้ๆกังๆหน่อยนะทุกคน
แต่คน
<laughs> อืม
อย่า
เพราะว่าเรา
ป๊าป๊าด้วย
แม่บ้านสมัครเล่น
อย่าคาเมล่าด้วย
นะให้คาเมล่าด้วยเหรอ
ใช่
ว้าวตัวสีฮิล่ะ
ให้คาเมล่าให้คาเมล่าพิซซ่าด้วย
ให้คาเมล่าพิซซ่าด้วยเหรอลูก
ใช่
ว้าว
คาเมล่ากินไม่ได้
คาเมล่ากินไม่ได้เหรอใครกินได้ล่ะ
ใช่ มันกินไม่ได้มันของเด็กคอน
มาของเด็กใช่ไหม
ใช่มันของพี่ยมป๊าป๊ามันของพี่โออย่าชาลิต้ามันของแม่ลิกา
แป้งพิซซ่าเป็นรู
อะไรอยากทำ
<laughs> จ๊ะเอ๋
จะเอ๊ะทำอะไรกัน
ทำอะไรกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาวางลงหน่อยลูก
อะ อะไรอยากทำด้วย
อยากทำด้วยเหรอคะ
ใช่
โอ้ยทำยังไงดีพิซซ่าเป็นรู
ตัว ไม่เล็กมาก
ว้าว
และทำใหญ่
แม่ก็ทำไม่เป็นเนาะแบบว่า
แม่ลิม
ครั้งแรก
เสร็จแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าวิธีนวดแป้งต้องนวดแบแป้งยังไงอะไรเงี้ย
แม่ดู
ใช่
นี่ค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ดู
แม่ดูเหรอคะว้าวเยี่ยม
แม่
อืม จ๋า
เด
อืม
อย่าหนีบมือ
ยังหนีบมือเลยเหรอลูก่
ใช
อ่ะ ฮึบ
มันใหญ่มากไหม
มันใหญ่มากเลย
อะไรอยากทำแม่ลีทำด้วย
ทำด้วยเหรอคะ
ให้ทำมาแล้วก่อน
ทำมาล่าก่อนด้วย
ใช่ แล้วแม่ลีไม่ทำมาแล้วไหม ฮะ
ฮะ
ไม่ทำมาแล้วไหม
ทำสิลูกทำเดี๋ยวมาม่าทำอันนี้ก่อนแป๊บเดียวนะคะ
ทำไมใส่
เดี๋ยวมาม่าช่วย
ทำไมใส่อะไรแม่ลีด้วย
เราต้องใส่อันใหญ่ๆอย่างนี้สิลูก
ทำไมใส่อันใหญ่
อันใหญ่ๆจะได้ใส่ ฮึบ
แม่มันของเปรี้ยวนี่ไหม
เปี้ยนี่สิคะลูก
ของใครเปรี้ยวนี่
ของ อาโรร่าตัวเล็กกินเปี้ยนี่
อะไร
ใช่ปะ
มันกินไม่ได้
กินไม่ได้เหรอลูก
มันเปรี้ยวกินไม่ได้มัน กินไม่ได้มันกินไม่ได้
อ่าฮะ
มันใหญ่มากไหม
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้
<laughs> ร้องเพลงไปด้วยทำพิซซ่าไปด้วยใช่ไหมลูก
จ้า
ใช่
แม่ดูหัว
ลูบหัวเลยเหรอ
แม่พูดดูผมยาว
โอ้ ผมยาว อ่ามาม่าคิดว่าได้แล้วนะ แล้วจับไม้นี้ให้มันนะลูก
โอเค
มาม่าเอาถาดเข้ามาก่อน เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากัน
ฮะ
เดี๋ยวมา ดูก่อนว่ามาม่าจะเอาแป้งขึ้นได้หรือเปล่าลูก
ขึ้นได้
ขึ้นได้ไหม เอาเบาๆนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยช่วยช่วยแม่หน่อย ช่วยแม่หน่อยค่ะโอ๊ยขาดแล้วขาดแล้ว
คัดแล้ว
ขาดแล้ว
คัดแล้ว
ไม่เป็นไรเนาะ
นี่
เฮ้ยว่ะ
แม่ตัวเล็กค่ะ
มันเล็กขาดเลยเหรอลูก
โย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะดึงมันตรงนี้ อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอันนี้ก่อนลูก เอาทีละคนเอาทีละอัน
ทีละคน
ทีละคน
เอาลง
คือว่าเราจะทำแบบ ไหนดีนะ
นี่ค่ะ
นั้นต่อหัวไม่ได้นะลูก
ฮะ ฮะ
มันต่อหัวไม่ได้มัน นะโถ
มา ใส่ไม่ได้หัว
ใส่ไม่ได้
อะไรใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เหรอคะลูก
ใช่ไม่ใส่ไม่ได้มันเล็กมาก
อ่าฮะโอเค เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันเนาะวันนี้เรามีหน้าอะไรบ้างนะ
ชิมพัมพู
เอาสีชมพูเลยเหรอ่
ใช
อ๋อ
แม่
จ้า
ทำไมชอบแม่ชอบ ทำไมใส่
ซอส
ฮะ
ใส่ซอสใส่ซอส
ฮะ เราว่าอยากใส่ซอส
ใช่
ใส่ซอสกัน
ใส่ ใส่ซอสกัน
อยากใส่ด้วย
มามาเอาอันนี้มาแล้ว
อะไร ตรงนี้ก่อน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้จัดดีๆเอาไว้ตรงนี้ก่อนเอามาใกล้ๆหนูจะได้ทำได้ลูก
ใส่พาปริก้าก่อน
ใส่ปาปริก้าด้วยเหรอ
ใช่
โอเค เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ใส่พาปริก้าก่อน
ใส่ปาปริก้าก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกต้องเอาซอสลงก่อนค่ะ
โอเค
ต้องเอาซอสลงก่อนเนาะเอานี้วางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาม่าทาซอสให้ก่อนโอเคไหมคะ
โอเค แม่ไม่ต้องจับอะไรนี้
จ้ะ โอเคเดี๋ยวมาม่าให้ช่วยเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเราช่วยกันทำ
โอเคทำเปลี่ยนยังไงรู้ละำอันนี้
โอเค โอเคค่ะลูก โอเคค่ะ
ใส่ซอสก่อน
เดี๋ยวมาม่าตักแล้วอาล่าช่วยมาม่า
เอาแล้วนี้
ทานี้นะคะ โอเค
อะไรอ่ะ
ชุบ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาตักอันนี้ให้ เอมิตา เอมิตา เอาละทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้
โอเค
ทำอย่างนี้นะคะ เกลี่ยมันให้ทั่วลูก เกลี่ยมันให้ทั่วนะคะ วิว่าเยี่ยมมากเลย อาโรล่าเก่งมากเลยค่ะ
ดู
นั่นแหละ โอ้ย ให้มันอยู่ในแผ่นสิลูก ให้มันอยู่ในแผ่น อย่าให้มันออกไปข้างนอกนะ
ฮะ
อย่าให้มันออกไปข้างนอก เอาให้มันอยู่บนแป้งลูก
แป้งอะไร
โอเค นี่ไงบนแป้งพิซซ่าไงลูก อย่าไปถึงขอบ อย่าไปถึงขอบ เอาแค่ตรงนี้ เอาแค่ตรงนี้
เอาเป็นไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะลูก เดี๋ยวมาม่าไปล้างให้นะคะ
โอเคต้องเอาใส่ปัวไหม
โอเค ต้องใช้ด้วย ใช้สบู่ด้วย
ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนใส่เยอะๆเลยเนาะ ใส่แล้วเนาะ
ให้อันนี้ไปก่อน
ให้นี่ไปก่อน ให้ว่า
ให้อันนี้ไปข้างนอกก่อน
หยอหยอ
อย่าพิซซ่าไปข้างนอก
เดี๋ยวพิซซ่าไปข้างนอกเหรอคะ
ใช่
เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง
ใส่ผักพิซซ่า
โอเค
แม่
จ้า
เอา
นี่จ้ะ
เอาช้อน
ไม่ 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 เอานี้เขี่ย อันนี้เขี่ย อันนี้ใส่หมู ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ เชด้ามาปีนทางนี้ค่ะลูก เขาทำ
ไม่ต้องปีน
ไม่ต้องปีนเหรอ
เชไม่ต้องปีน
ไม่ต้องปีนนะ
อะไรปีนตรงนี้ก่อน
อือฮึ
ต้องใส่หมูก่อน
ต้องใส่หมูก่อน
อะไรกินหมูไหม
กินหมูไหมนู่นไง
เห็นไหม
เห็นค่ะ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเรียบร้อย
มันใหญ่มากเลย
มันใหญ่มากไหมลูก
ใครใส่ใหญ่
ให้ใส่ใหญ่
แม่ลี
อ๋อฮะ
แม่ต้องใส่พาปริก้า
ต้องใส่ปาปริก้าด้วย ใส่อะไรอีกคะ
ใส่พาปริก้า
เรามาดู อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ
โอ้ กุ้ง
กุ้ง
อันนี้กุ้ง
อันนี้แฮม
แฮม
แฮม อันนั้นอะไร
มันคือ
เบคอน
หมู
หมูหมู
ผักคุณ
อ่าฮะ และอันนี้อะไรคะ
ผัก
แล้วใส่อะไร
พาปริก้า
ปาปริก้า แล้วก็อะไรอีก
อัน ไม่รู้
หัวหอม
หอม
เยอะ
อานานัส
อานานัส ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
มันว่าอานานัส
อานานัส ภาษาไทยเรียกอะไร
มันของแม่ลี
สับปะอะไร สับปะอะไรลูก
มันสับปะ
สับปะอะไร ภาษาไทยเรียกอะไร
มันสับปะ
สับปะรด
สั ปะรด
โยใส่สับปะรดด้วยเอาแล้วแต่งหน้าเลย
อะไรใส่ อันนี้ปักพริกอะ
ใส่เลยลูกใส่ตรงไหนคะหนูอยากใส่ตรงไหน
ตรงนี้
เฮ้ยว่ะ
เอาอีกด้วยไหม
เอาอีกเลยค่ะลูก
ใส่เยอะไหม
หนูแต่งหน้าเลยเดี๋ยวมามาช่วย
ใส่เยอะไหม
ใส่ยาใส่ค่ะ
ใส่เยอะไหม
ใส่เลยใส่ที่หนูชอบเลยลูกหนูอยากใส่ตรงไหนคะ
ตรง
ตรงนี้เอาสวยๆเฮ้ยว้าวว้าวอาราล่าเก่งนะคะ
นี้ ตรงนี้
เอาใส่อะไรอีกคะ
ใส่
ใส่อะไรอีก
สับปะรด
สับปะรด ใส่เลย เห็นปะ อันนี้ก็เหมือนสร้างกิจกรรมทำด้วยกันกับครอบครัวนะคะทำกับลูกๆอะไรเงี้ย เราก็ดูพัฒนาการของเขาเขาก็ เป็นลูกครึ่งไทยฟินแลนด์ เขาก็จะหัดพูดไทยได้แล้ว <laughs> ได้เยอะแล้ว <laughs> โอเคค่ะใส่ตรงนี้ว้าวเยี่ยมมาก
อันนี้
อันนี้หอหอมมามาช่วยไหมคะ
มาอันนี้ช่วยอะไรช่วยก่อน
มามาช่วยโอเคค่ะต้องเอาออกจากกันก่อนค่ะลูก เอาออกเอาออกย่อขึ้นละว้าวอย่างนั้นแหละค่ะลูก
เอา อันนี้ไหม จะใส่
ตามมา ว้าวเยี่ยมมาก
เอา อยู่ไหน
เอาใส่อีกเอาใส่อีก
เอา
นี่ไง
พิมพ์ดู ทำพิซซ่า
ตอนนี้พี่อิมกลับบ้านแล้วพี่อิมไปเล่นกับเพื่อนมา
พี่มาแล้วทำพิซซ่ากัน
อ้าวทำพิซซ่าเหรอ
ใช่
ไอ้แล้วขอยืมหน่อย
ไม่ต้องอ่ะ
เอาใส่ตรงนี้
ไม่ต้องทำพิซซ่า
โอเคค่ะ
พิมพ์ดู พิมพ์ดู
พี่อิมเอาจักรยานไปจอด ที่ ระเบียง
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่ไหน
ทำอะไร อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
เอา
อ้าวใส่อะไรอีกกุ้งใส่หรือยังคะลูก
ใส่ อัน กุ้งก่อน
ไหนอิมล้างมือก่อน
ใส่กุ้งก่อนพี่อิมไปล้างมือพี่อิมจะมาช่วย
ไหนอิมมาช่วย เอากลัวไหม
พี่แม่พี่ไม่ช่วย
เอาไม่ช่วยเหรอ
ให้พี่อิมช่วยด้วยพี่อิมอยากให้ช่วยด้วย
พี่ แม่พี่มานี่
พี่อิมเอาเล็กเหรอคะ
ยอด
โอเคค่ะ
พิมพ์เอาไป พิมพ์มาไป
<laughs>
โอเค
เอาวางไว้เดี๋ยวพี่อิมมาเอา
มืออิมเย็นมากเลย
เอาใส่อะไรต่อลูกใส่อะไรต่อ
ใส่ บ้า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 
บ้าบ้าบ้าอะไรอ่ะ
โอ้ยร้อน
ใส่อันนี้
โอเค ใส่
ตรงนี้
ใส่ตรงไหนคะหนูอยากเอาตรงนี้
ตรงนี้ เอา
โอเคพิซซ่าของเรา พิซซ่าฝีมือของอาโรล่านะคะ <laughs> อาโรล่าเป็นคนแต่งหน้า เฮ้ยว่ะเก่งมาก เยี่ยมมากเลย เอาใส่กุ้งด้วย เอาใส่กุ้งกันนะ
ใส่กุ้งหรือยัง
นี่
นี่ใส่แล้ว
นางใส่ ใส่กุ้งกี่ตัว
ตอนนี้อาโรล่าก็แต่งหน้าพิซซ่า
แม่
<laughs> จ้า
ใส่อันนี้ก่อน
ทำอะไร
ใส่นี่กันเหรอ อ๋อ พี่อิมจะมาช่วย
พิมพ์นี่ก่อน
อันนี้คืออะไร
เล็ก
อิมจะกินได้ไหมเนี่ย
พี่อิม
กินได้
<laughs> กินได้
แต่มันเอาวางไว้กับพื้นอะ มันเอาไว้
ใส่ดีๆนะลูก ใส่สวยๆใส่ตรงไหนอีก
ใส่สับปะรดไปยัง
เนี่ย
นี่เหรอใส่ไปยัง
เสร็จแล้วนี่
ใส่กุ้งไปเยอะๆใส่อู้
ใส่กุ้งตรงไหนอีก มีกุ้งตรงไหนใส่ให้ทั่วนะลูก เดี๋ยวไม่ได้กุ้งกันครบนะ เวลาอบเสร็จแล้ว
ก็คือแฮมมาเป็นก้อนอย่างนี้
อันแผ่แบนไอ้นั้นก็ได้ลูก มันเป็นแผ่นใหญ่ เอามาอยู่มุมนี้ก็ได้เนี่ย มุมทางนี้ได้ลูก โอเค
หมุน
หมุน
เอาลิซ่าไหม
เอา
ไม่ใช่ลิซ่า จ้า
อันนี้ให้พี่อิมช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังค่ะ ระวังค่ะ เดี๋ยวตกเก้าอี้ โอเค
ว่าเรามีเสียง
ไม่บารมีไม่บารมี
มีลิซ่ากุ้งไหม
มี
แม่
เห็น
มีลิซ่ากุ้งไหม
มีจ้า อ้าวใส่ดีๆค่ะลูก เดี๋ยวก็หน้ามันแน่นเกินไปไหมน่ะ ฮะ แม่ว่ามันเยอะเกินไปแล้วนะหน้าเนี่ยมันจะเยอะกว่านั้นนะ โอเค พอแล้วมั้งลูก พอแล้วมันแน่นแล้วน่ะ
ไม่พอ
พอแล้วลูก เดี๋ยวใส่ชีสด้วย
ไม่มีหอมแดงอ่ะ
เดี๋ยวใส่ชีส
ไม่จะใส่ชีสไง เอาเดี๋ยวชีสไหม
เอาเรือชีสนะ
เอาเยอะชีสค่ะ
เอาป้าเลียวไหม
โรยให้ทั่วค่ะลูก ใส่ชีสโรยให้ทั่ว ช่วยกัน
พิมพ์
<laughs> เอาโรยที่มันไม่มีค่ะลูก เอาราดตรงไหนไม่มีชีส
นี่
ตรงไหนไม่มี ใส่ให้ทั่วค่ะ ใส่ทั่วๆเลยนะ
มันใจเย็น
เฮ้ยว่ะ หนูอยากกินชีส
เอาป้าเลียวพอไหม
เรียบร้อย
ไปอยู่
เอาพอไหม
พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอเหรอ เอาอีกเหรอ
อย่า
โอเค
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้
พอยัง พอแล้วมั้งลูก
ไม่พอ
พอแล้ว
No.
ว้าว
เพิ่งทำเหรอหรือทำไปแล้ว
เพิ่งทำเพิ่งลงมือทำ <laughs> พี่อิมกลับบ้านพอดีเลยได้ทำพิซซ่ากันกับน้อง
อ๋อ ไม่กี่ทุ่มแล้วอะ
โอเค
ค่ะ
ยกมาใส่เตาอบกัน
ประมาณ2 ทุ่มเอออ่ะเสร็จละเสร็จละ
แบ่งกันค่ะเฮ้ยเยี่ยมมากเลย
แม่ไม่ยังไม่เอาพี่
โอเค เราจะมาใส่เตาอบกันเอาละช่วย
อันนั้นไม่ช่วยกับพี่
โอ้มันหนัก มันหนักลูก เดี๋ยวมันหล่น เดี๋ยวมาม่าเปิดต้องระวังนะ
ร้อน
มันร้อนลูก มันร้อน ให้พี่อิมช่วยนะคะ
ไม่เอาช่วย
เอาไว้ชั้นที่สองอะลูก ชั้นล่างล่างอีกชิ้นหนึ่งค่ะ โอเค เราเอาพิซซ่าเข้าเตาอบแล้ว ตอนนี้เราก็รอนะคะ
เศร้ากัน
โอเค เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเรามาดูกัน พิซซ่าเราอยู่ในเตาอบแล้ว เอาละนั่งเฝ้าพิซซ่าของตัวเองเลย เฮ้ยล่ะ ของอาโรล่าทำ ตอนนี้พิซซ่าเราเสร็จออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ดูน่ากินมากเลย การทำพิซซ่าครั้งแรกของแม่ลีกับ อาโรล่าและพี่อิม
ไม่